ครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับผมเมื่อนี้แอดมาติดตามนะครับเด้อกับสูตรเลขวิ่งอหนองปือนะครับหลังจากงวดที่ ผ่านมานะครับเนาะกะเข่าทั้งสองตัวนะครับผม ผู้ให้สองกับแปดนะครับ สูตรเลขวิ่งอหนองปือนะครับ นะครับผมตัวนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดกำแพงนะครับเนาะ นะครับโอ้สร้างเพิ่นก็ได้ถอดเสื้อฮักแท้ละสร้าง ฮะถอดเสื้อถอดเสื้อบูคักแท้
ครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนถอดเสื้อเลย
ฮะ ถอดเสื้อใส่คักได้บ่
ครับ
โอ้เฮ็ดคนเดียวบ่เนี่ย
ครับ
โอ้ก็เก่งแท้
ให้ ลูกไอ้เมียมาซอย
โอ้นะครับกำลัง
แต่เพิ่นให้เขาผสมปูนให้
ครับอาจารย์หนองปือเพิ่นกำลัง จ้างสร้างมาเฮ็ดกำแพงนะครับเนาะ
ครับผม
กำลังเฮ็ดกำแพง ครับกำลังเททับหลังบ่
พรุ่งนี้ได้เททับหลัง ครับเททับ
ฉาบแล้วก็เททับหลังเนาะ
ครับผม
นะครับ นี่เพิ่งก็ได้จ้างสร้างมาเฮ็ดกำแพงนะครับ กำแพงวัด อาจารย์หนองปือนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขาไปนั่นนะครับพูดครับอาจารย์เพิ่งกำลังนั่งถ่ายอยู่กุฏิแล้วนะครับ เดี๋ยวเขารอไปติดตามเด้อนะครับผม ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดหัวใจรัวๆนะครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชม นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
บ่ค่อยสะดวกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
นะครับผมอาจารย์เราก็นั่งถ่ายอยู่ข้างทึ่งมันแหละครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเข้าไป ขึ้นไปหาพระอาจารย์นะครับผม
มาพร้อมทีมงานนะครับบาวสารที่แก่นแล้วก็ สั่ง
โอ้พระอิสาธิจันได้ยังไง มาถวายพระอาจารย์
บริษัทที่แก่นยังไม่พระอาจารย์เนาะ
เอาเอานมมา
ในนมเด้โอ้
นมกล่อง
ครับผมเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์ในข้าวเนาะสำหรับงวดวันที่สิบหกเนี่ยอาจารย์เพิ่นให้ตัวใด
เอา มาขึ้นมา จานอยู่พอดีเนาะ
ทำมื้อนี้บริษัทที่แก่นได้เอานมมาถวายนำ ขออนุญาตเด้อกราบนมัสการครับอาจารย์
นมัสการครับ
นมัสการครับ
นะครับเด้อพี่น้อง
ได้นมมาถวายพระอาจารย์
ใส่กระเป๋าเสียอะไรครับอาจารย์ นี่เดี๋ยวครับนี่เดี๋ยว
กล่องเขาก็ตั้งอยู่มุมเก่ามุมเดิมเลยครับพี่น้องเอ้ย
ล็อกล็อกล็อก ครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วครับ เลือกเข้าไปกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม
ห่อน โอ้อาจารย์เหงื่อแตกเหงื่อแตน
เอาเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> ห่อนคักเนาะครับเนาะ
มื้อนี้ฮ้อนเอาครับ
อืม
โอ้ห่อนแฮง
ตกอีกแล้วฝนนี่
บ่มีลมพอหน่อยได้ไหม
สั่งจับทั้งจับทั้งหนีฝน
โอ้สร้างไง
เออ ทั้งจับทั้งหนีฝนนี่
เพิ่นเฮ็ดหยังครับตอนนี้เฮ็ดกำแพง
ไก่กำแพงจับกำแพงมันท่านได้จับ
อืม
คนเก่าคนอยู่คนไว้โดนเราไปจับเทื่อ
อืม
ก่อไว้ซื่อๆ
ก็ไปซื้อ
อืมมาจับ
ก็เลยมาฉาบเททับหลัง
อืมมาจับเททับหลัง
เทขันทับ
อืม เฮ็ดตามงบตามปัจจัย เงินอาจารย์เองแหละเนี่ยบ่ได้
มี
ยังขาดปัจจัยหลายประเด็นแหละครับอาจารย์
ก็กันหลายอยู่กันว่าเรื่องหลายมันก็หลายอยู่
ครับ
<laughs> ยังหลายก็หลายอ่ะติ
เออเรื่องหลายก็เลยเรื่องอ้อมวัด
อืม
โอ้อาจารย์เป็นคนดำเนินการเองเลยบ่ครับ
อืมเฮ็ดเองเงินของอาจารย์เองบ่ได้ใช้เงินของสงฆ์การสงฆ์เขาดอก
อืม
อ้อมวัดก็โอ้หลายอยู่แล้วนี่
แต่ว่าเฮ็ดไปตามงบเฮาเนี่ยเฮ็ดไปข้างหน้าเฮ็ดไปข้างหน้าก่อน
เฮ็ดได้เท่าใดเฮ็ดไปก่อนเนาะ
อันนี้
อืม ก็ฉาบแผงละห้าร้อยว่าทั้งเทศทั้งจับผม
อืมท่านจัดเสียงท่านยังเลยเพียงละห้าร้อย
ฉาบแผงละ ทั้งจับเสียมจับหยังฉาบเสาพร้อม
อืม
ครับผมอ่ะ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมที่มีโศกกับอาจารย์น้องปือนะครับอน้องปือกะ ติดต่อได้เด้อนะครับรวมเป็นสะพานบุญนะครับก่อกำแพงสร้างวัดสร้างว่านะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้อาจารย์เพิ่นกำลังใส่งบส่วนตัวนะครับผมในการก่อฉาบกำแพงวัดเก่านะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์องค์กรเพิ่นเฮ็ดไว้ก็ยังบ่ทันได้ฉาบเนาะ นะครับครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมาอยู่ใหม่เพิ่นก็เลยรับช่วงต่อนะครับปัจจัยที่ได้ก็เป็นปัจจัยส่วนตัวนะครับบ่แม่นปัจจัยของทางคณะกรรมการ นะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมที่มีโชคกับอาจารย์น้องปืออ้อน้องปือนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับสิรวมกันสั่งนะครับผมนะครับสุขุสุขคนเด้อนะครับผมนะครับ โอ้
มาบอกไหม
เอา
มักบอกก็บอกไปติ
เอาเว้าผู้เดียวก็ได้ดอก
อืม
เอาเลย
เอฟ ซี เพิ่นที่ว่าเว้าสวนกันน่ะนะ
เอเอ
ที่สิว่าเว้าสวนกัน
ก็เลยปล่อยให้เว้าซั่นเด้อ
ไทยไทยนำกันเอาเสียงผู้เดียวก็ได้ดอก
เอเอาเอาเสียงดาราติ
อืม
เอาเสียง
อืมเพราะว่าแอด
สู้ๆเด้อจ้าแอดครับ
เอาเสียงดารา
แอดแอดพูดสวนกันฟังไม่รู้เรื่องสิว่าอีกละ
เฮา เอาช่องนั้นก็คือช่องไงเถอะ
จังว่า
ช่องไหนช่องบาวอีสานที่แก่นน่ะ
ฮ้อนๆครับ
ครับของเฮาก็บ่ฮอดห้าสิบคน
เด้อโอ้ย
ช่องของใหญ่ตัว
นะครับโอ้ไปครับงวดบางหันเข้าทั้ง
อืม
อืม
มาทั้งสองไงเนาะ
มา มานำกันมามาบนมาลาง
อืม
อืม
มา
เอามาจับคู่มาเอาตรงมาจับคู่บ่ถือ
อืม
เวลามันเฮ็ดได้แปดสองเจ็ดหนึ่งกับสี่ศูนย์
ครับ
เอาสี่ศูนย์มาจับกับแปดสองมันเลยบ่เข้า ถ้าเอาเจ็ดหนึ่งมาจับมันสิเข้า
<laughs> อืม
แต่วันนี้มันก็ได้มันได้ สี่ศูนย์ เก้าสามแล้วก็หกสองแต่ว่าบ่ได้ว่าจับดอกกันเอาตัวเดียวเลยสี่ศูนย์ตัวเดียวแล้ว
โอ้
งวดเนี่ย
อืมตัวเดียวเลย
คือ จังคักแท้
อืม
เอาเด้อท่านผู้
งวด
ฮะ
ชมเฮางวดนี้จังๆเน้นๆเลยนะครับ
จังจังคักแท้ที่ให้
งวดว่าหันของพระอาจารย์มันเขา
งวดก่อน เขาวิ่ง
วิ่งทั้งบนทั้งล่าง
เขาเรียกวิ่ง
นี่หลักฐานนี่งวดก่อนนี่ครับ
เออ
แต่เบิ่งหลักฐานมันเก่าเบิ่งครับ
อืม
นี่นี่นี่
นี่
นี่เอาตั้งเลย
นี่ นี่ครับผมท่านผู้ชม นี่ครับด้วยชุดก่อนด้วยครับนี่ชุดก่อน
เออตั้ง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 
อย่าส่งมาครับพี่น้อง
เดี๋ยวส่งบ่
ชัดบ่เนาะนี่ไทยไว้นี่
นั่น นั่น
แข็งแข็งไทยเนาะ
นี่ครับหลักฐานในงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับผมนี่คืองวดที่ผ่านมาเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมเพราะว่าพอน้องปือนะครับผมวิ่งให้แปดกับสองนะครับผมแปดมาล่างนะครับสองขึ้นบนนะครับ เขารับหน่วยรับร้อยที่กันนะครับผมท่านผู้ชมนะครับสำหรับอน้องปืนนะครับก็ให้ งวดวันที่สองนะครับในการจับคู่ก็ยังจับบ่ทันเข่าครับผมแต่เลขวิ่งของอาจารย์นี่แน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่ตามตัวเลขของอาจารย์นะครับส่วนมากสิอยู่หลักใดครับอาจารย์ครับ
เลขวิ่ง
ครับเลขวิ่งนะครับตามที่อาจารย์
ส่วนมากจะอยู่หลักหน่วย
ส่วนมากสิอยู่หลักหน่วยเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเลขวิ่งของอาจารย์น้องปืนนี่ส่วนมากจะอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่มีหลักสิบอยู่แล้วนะครับก็ลองเอาหลักหน่วยของอาจารย์นะครับผมงวดนี้นะครับคืองวดวันที่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับผมนะครับไปจับใส่กันมึงนะครับว่าสิเข้ากันบ่นะครับพอสำหรับบางท่านนะครับก็มีหลักสิบอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับผมนะครับมีหลักร้อยหลักสิบอยู่ในใจนะครับก็ลองเอาของอาจารย์น้องปือไปนะครับผมไปจับใส่มึงนะครับเพราะว่าสถิติของอาจารย์นะครับผมเลขวิ่งนะครับผมสายหลุดสายแลนนะครับผมนะครับพลาดน้อยมากนะครับผมนะครับพลาดน้อยมากนะครับท้าดวลทุกสำนักเลยนะครับสำหรับตัวเลขแต่ละตัวนะครับผมนะครับสำหรับท่านผู้ชมเด้อนะครับ
บ่ได้ไอ้ กินกาแฟถ่าตัว
เหมือนกาแฟถา
บ่
ฮะ
ครับบ่ต้องบ่ต้องกินกาแฟถานะครับผมครับบ่ต้องซื้อรถไปถมหม้องใดก็ได้ครับบ่ต้องเหมาไปหม้องใดก็ได้ครับ
เด้อ อืม เออ
อืม
บ่ต้องกินกาแฟถ่ากินในท้องยิงเด้อ
ครับ ยินทองยิ่งครับผม
อืมเอา
ครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมเด้อนะครับผมนะครับ นี่ตัวเลขของอาจารย์น้องปื้อนะครับของจริงนะครับผมท่านผู้ชม
เขาทั้งล่างทั้งบนนะครับเลขวิ่งในงวดที่ผ่านมา
ครับ ครับสถิติของเพิ่นนี่ก็เข้าอยู่ได้ครับผมเดี๋ยวมึงเปิดสถิติให้มึงเลยครับผม
มาทั้ง มาทั้งล่างทั้งบนเลย
เอาเบิ่งเบิ่ง
อัน
มา
สถิติ
นี้ของ
สู้งวดเขา
ก่อน
ของงวดวันที่สิบหก
สู้งวด
เลขวิ่งเขาทุกงวดล่ะ
อืมเขาสู้งวด
นะครับ งวดจำนวนแปดเจ็ดเลยเนาะไม่รู้อย่าง
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดแปดนะครับนี่ครับผมนี่คืองวดของวันที่สิบหกเมษายน
เจ็ดแปดเออ
กับเขาอีก
นะครับผมนี่ครับเจ็ดหนึ่งนะครับผมนะครับเจ็ดหนึ่งมันมันออกแปดเจ็ดให้ตัวกันเงิน
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดนะครับผมยังติดมาตัวหนึ่งนะครับผม
เจ็ดแปดเจ็ด
นะครับนี่คือหลักฐานเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่มีหลักหน่วยนะครับผม
เอาเอียงเอียงไทยวะ
นะครับที่มีหลักหน่วยนะครับเด้อนี่ของงวดวันที่สิบหกนะครับนี่คือสถิตินะครับว่าแมงของงวดนี้ นะครับนี่ก็ของอะไร นี่ของหนึ่งเมษายนนะครับผมนี่ครับ
งวดที่หนึ่ง
เอาไล่มาตั้งแต่หนึ่งเมษาเบิ่ง
นี่หนึ่งเมษายนนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมเห็นบ่นี่ครับ นี่ติดเข้ามานะครับหนึ่งเมษายนนี่ออกตัวดึง
ศูนย์ห้าเด้
ศูนย์ห้าบ่
แม่นบ่
ติดเด็กวิ่ง
เออเลขวิ่งนี่ติดทุกงวดล่ะ
ครับ
ติดทุกงวด
ติดเข่าสูงวดนะครับผมนะแต่เขาทำคลิปทำข่าวมากนะครับสำหรับงวดนี้ด้วยครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับท่านใดที่มีปากกาเตรียมจดนะครับผมอ่ะสำหรับงวดนี้นะครับ
งวดนี้ ให้
ตัวเดียวเลยเอาสี่ศูนย์ตัวเดียวเลยก็ไม่เลข
อาจารย์ว่า
ฮะ
สองตัว
โอ้มันน้อยแต่
คือคือให้ให้ให้น้อยคักแถบอาจารย์
พระอาจารย์ว่าให้ตัวเดียว
จับว่าเขามันจับว่าเขามันมีเลขมาจับสองตัวหกสองกับสามเก้า
อืม
ฮะ
ตัวได้มาจับเอาบ่ได้เอามาจับเอา
อืม
<laughs> ให้น้อยคักเนาะให้ตัว
อ่า ตัวเดียวเลยแค่แค่
ให้ตัวเดียวเลยงวดนี่
ให้ตัวเดียวโคโล
ครับงวดนี้นะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับงวดนี้นะครับลงทุนหน่อยนะครับผม
ว้า
ใส่
อืมอืม
นะครับ ลงทุนหน่อยนะครับสำหรับนี้ครับ
ได้แล้วบ่
เดี๋ยว
ผมได้มาแล้วนะครับงวดนี้นี่
อืม
ลงทุนหน่อยนะครับเพราะว่าอน้องปือปล่อยชุดออกมานี่ชุด ประหยัดงบนะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับผมนะครับถึงสิเขาบ่เขากับบ่เจ็บตัวแห้งนะครับเพราะว่าตัวเลขต่อจากนี้ไปที่ท่านผู้ชมสิได้รับชมนะครับผมนะครับเตรียมสมุดและปากกานะครับผมเตรียมจดเด้อนะครับอ่ะมาเมืองกันพี่น้องครับสำหรับเลขงวดนี่นะครับผม
แมน
โอ
สำหรับฉลากกินแบ่งนะครับผมอืม
้ ตัวเดียวโคโล
ปาด
มึงเอาเด้อครับพี่น้อง
แก่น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 เอาเบิ้งได้เลย่ครับเด้อแคปหน้าจอได้ก็แคป
นี ครับ
ฟันธงมาเลย
ครับ
บนห้าห้าศูนย์ ล่างสี่ศูนย์วิ่งสี่กับศูนย์
นี่ครับพี่น้องเข้าครับผม
อืม
คักพี่น้องเลย ครับ สำหรับผู้ที่ทุนหน่อยงบหน่อย
ทุนหน่อยงบหน่อย
นะครับ
อยู่ในสายขยัน
ผิดก็ว่าเจ็บ
บ่เก็บครับ
ถือก็ ถือก็ได้คัก
ถือเด็กครับครับผมนี่
ครับ
โอ้อาจารย์ปล่อยหมดเนี่ยมันคือปล่อยครับแถวนอกบัดทีนี้เนาะ
บ่
เอามาจับมันบ่เข้าเลยเอาตัวมาจับบ่ติดกันเอามาจับทั้งสี่ตัวมันก็สิหลายโพดมันสิ
อืมครับผม
อ๋อครับ
เป็นสิบสอง
อืม
สิบสามตัวแต่บางบางสำนักเขาขายเป็นหลายตัวสิบกว่าตัวเหมือนกัน
ครับ ครับนี่คือ
อืม
อืม
ของแท้เลยครับเด้อของอน้องปือนะครับผมนะครับเป็นสูตรคำนวณเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นสูตรคำนวณมันคำนวณได้มาสามตัว
ครับนะครับบ่ได้ ครับบ่ได้หลอกผู้ใดมานะครับผมนะครับปล่อยก่อนใครเลยนะครับผมนะครับ ให้วิ่งนะครับผมอน้องปือให้วิ่งมาสี่กับศูนย์เท่านั้นนะครับผมสี่กับศูนย์เน้นล่างนะครับสี่ศูนย์นะครับขันบนนี่ห้าห้าศูนย์ นะครับท่านผู้ชมนะครับผมห้าห้าศูนย์เด้อนะครับผมครับ โอ้ชุดนี้ยอมรับว่ามีการประหยัดแห้งครับผมสำหรับ
ประหยัดคักครับประหยัดทุนคักนะครับ
ประหยัดครับ ถึงเจ็บก็เจ็บบ่หนักครับผมนะครับเพราะว่าเลขน้อยตัวแห้งเนาะครับเลข
แม่น
ตัวเลขนี้น้อยตัวมากนำไปสู่สลากกินแบ่งรัฐบาลได้
ห้าศูนย์สี่ศูนย์นะครับ
ห้าศูนย์สี่ศูนย์นะครับสี่นี่นะครับผมเข่าสี่นี่ตามสูตรอาจารย์เลขวิ่งแต่ละหม่องนะครับผมกับสิมีสี่ติดอยู่ตลอดนะครับรอรออาจารย์เลขวิ่งหลายๆท่านก่อนมาคำนวณเด้อท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางนะครับอ๋อน้องปือก็ให้มาแล้วนะครับบนเลยนะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยครับ ห้าห้าศูนย์นะครับอาจารย์ห้าห้าศูนย์นี่อาจารย์เป็นสูตรคือว่ามันเป็นเป็นที่
เป็นสูตรเป็นสูตร
อืม
คำนวณออกมาแล้วมันตกออกมา
คำนวณ มันตกออกมา
ตกออกมาเป็นหาหาศูนย์เลย
อืม
มันสูตรได้สามตัวได้สามตัวกับสองตัว
อืม
อืม เป็นเป็นสูตรคำนวณเนาะ นะครับตัวเลขก็ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วเด้อนะครับก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณามึงครับ ห้าห้าศูนย์
ชี
พระอา
ชา
โอเค
ชาลัม
คำนวณ
โสพลหมดเลยนี่โสพลชาลัมหมดเลยนี่
ช้าช้าบ่แม่นช้า
ชาเอามันซา
ชาแต่บ่แม่นซาติ
โสโสพลซาลัม
<laughs>
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมที่อยากสิร่วมสมทบทุนนะครับ
สร้างกำแพง
สร้างกำแพงวัดชอฉาบกำแพงวัดนะครับกับอาจารย์หนองปือนะครับผมเราจะมีเลขที่บัญชีให้เด้อนะครับผมธนาคาร
ธนาคารไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์นะครับเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านนะครับบริษัทที่แกนกำลังเขียนอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรารอกันเด้อครับ
ไทยพาณิชย์
สำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่อยากจะสมทบทุนสร้างซอยกันนะครับคนหาบาทสิบบาทนะครับก็โอนเข้ามาได้นะครับผมนะครับ
เลขบัญชี เก้าเก้าห้าสองสองห้าห่วยเลขงามเถอะวะ
เก้าเก้าห้า สองสองห้าสองสามเจ็ดห้า สิบตัววะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัว
สองสองห้า สองสามเจ็ดห้า
ถึงอยู่เลยเนาะ
เก้าเก้าห้าสองสองห้าสองสามเจ็ดห้า
สองสามเจ็ดห้าเอา นะครับ
ส่งไปน้ำลายนี่ก็ได้ได้อาจารย์นะครับ ส่งไปน้ำลายมันจะขึ้นหน้าจอเลย
อ่ะครับสำหรับเลขบัญชีนะครับ
ของพระอาจารย์หนองปือนะครับ
ของ ครับ
ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี เก้าเก้าห้า สองสองห้า สองสามเจ็ดห้านะครับ
พระอภิชัย ชาลัม ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเด้อ
ซาลัมเนาะมันซาลัม
บ่แม่นซาเด้อชา
เรามันโสพล
บ่แม่น ครับ พระอภิชัยชารัม ธนาคารไทยพาณิชย์กับตัวเลขก็ตามนี้นะครับเด้อสามตัวบน ห้าห้าศูนย์ ล่างสี่ศูนย์ ให้แค่นี้ครับงวดนี้
วิ่งวิ่งสี่กับศูนย์นะครับ
กันสิเล่นก็มัน กันเลขอาจารย์ก็มันเจอเลขอ่านมันสิขึ้นสิลงนะ มันสิ
อืม
โอ้
ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
ก็ระวังขึ้นลงน้ำเนาะ
อืมกันเล่นก็เลยสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองไปเลยง่ายๆ
กับ เอฟ ซีแฟนช่อง อืมครับ
อ๋อขึ้นแต้มลงแต้มมาครับ
เออก็คืองวดเมื่อกี้เห็นบ่
ขึ้นแต้มลงแต้ม
อ๋อ
คือเจ็ดสองแปดหนึ่งอ่ะขึ้นแต้มลงแต้มเลย
ครับ ครับผมเอาครับผม ขึ้นลงกันเด้อนะครับพี่น้องขึ้นลงครับขึ้นแต้มลงแต้ม
งวด งวดเมื่อกี้ ก็ว่าอันนี้แหละ
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
เดินหน้าถอยหลังน้ำนะครับเด้อพี่น้อง
สัดสัดรถสี่ศูนย์นั่นแหละคักรถ
ในในส่วนตัวของอาจารย์นี่ครับผมอาจารย์ชอบตัวใดที่สุดครับในที่อาจารย์ที่ปล่อยออกมานะครับผม
คือจบสี่ศูนย์นี่แหละ
มักสี่ศูนย์นะครับ
สี่ศูนย์ล่าง
วงกลมให้เพิ่นนะ
ก็มีตัวเดียวไหม
ตัวเดียว
สี่ศูนย์
เจ๊ชอบตัวใด
เนี่ยชอบตัวใดคือ
ตัวเดียว
เออ
เจ๊
ว่าเนาะ
สี่ศูนย์ล่างตัวเดียวเลยเนาะ
ชอบตัวใดก็ชอบสี่ศูนย์นี่ตัว
ศูนย์หาศูนย์นี่แหละ
แมนแมนคืออาจารย์ละวัน
สี่ศูนย์ล่างตัวเดียวเลยนะครับ วิ่งสี่กับศูนย์
แต่บางว่านี่เพิ่นมีโยมคนหนึ่งจักเพิ่นได้เบอร์โทรมาใส่เพิ่นเพิ่นมีไลน์มาได้
ครับ
จักไปให้ไลน์เพิ่นเบอร์โทรไปเพิ่น
อืม
ครับ
ทักมาเพิ่นตามเลขวิ่งอาจารย์นะตามมาสามงวดแล้วนะ
ครับ
โยมนี่ชื่อหยังชื่อนบบ่ชื่อนบเนี่ยเพิ่นอยู่กรุงเทพ
อืม
พระอาจารย์ยังบ่ทันได้ให้เบอร์โทรลงคลิปใดได้ล่ะเนาะ
อืม
เอาไว้ก่อนนะโยม
ก็ยังอ่ายังบ่ให้เนาะก็เอา
อืม
อืม
เอาแต่
เลขที่บัญชีไปก่อน
เลขที่บัญชีไปก่อนนะครับเด้อ
ครับจะได้กับเรื่องเบอร์โทรเนี่ยก็สอบถามก็สอบถามผ่านแอดมินแต่ละช่องได้เลย
ครับ
ครับเรื่องรายละเอียดค่อยเว้ากันทั้งนั้นเพราะว่าอาจารย์เพิ่นสิบ่ค่อยสะดวกรับโทรศัพท์เนาะ
อืม
ครับบ่ค่อยสะดวกในการรับโทรศัพท์ อืมมาเด้อเอฟ
เอา
ซี
จับจับมาใส่กันบ่ติดกันจับมาหลายตัวมันก็หลายตัวโพดก็เอานี่แหละกันชันรถ
อืม ครับดีแล้วครับเนี่ยอาจารย์ซ้ำนี่ละ
อืม
เอาแบบนี้นะ
ครับผิดถือก็ว่ากันนะครับ
อืม แต่ว่าเลขวิ่งนี่รับประกันได้
เลขรับประกันนะเนาะเลขวิ่งเนาะเลขขยันนี่
เลขวิ่ง ไปสายขยันสายแล่นออกกำลังกายมา
ครับสายขยันสายแลนนะครับ สี่กับศูนย์เด้อนะครับพี่น้อง บนห้าห้าศูนย์ล่างสี่ศูนย์ สิบนาทีเลย ครับผมสำหรับเลขที่บัญชีนะครับ ที่จะ
คิดก่อน
สมทบทุนนะครับ สร้างนะครับเฮ็ดกำแพงฉาบกำแพงนะครับเนาะของพระอาจารย์หนองปือนะครับ ผมตอนนี้เพิ่งกำลังก่อสร้างกำลังฉาบปูนอยู่ครับ
ของละของละห้าร้อย
จ้างสร้าง ห้องละเท่าไหร่ครับ
ของละห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้องละห้าห้องละห้าร้อยช่องละห้าร้อย
อืมช่องละห้าร้อย
โอ้ทั้งหมดจากช่องนะครับ
เอออาจารย์เฮ็ดไปสิบห้าช่อง
โอ้ตอนนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดไปเรื่อย
อืมเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ด้วยงบของ
เฮ็ดตามของอาจารย์เองอ่ะ
ด้วยงบของอาจารย์เอง
อืม
ด้วยเงินเจ้าของอาจารย์เองปัจจัยของอาจารย์เอง
ของอาจารย์เอง
โอ้ครับก็
อืม เสียเงินส่วนตัวเฮ็ด
เฮ็ดไปเรื่อย
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ เอานะครับ ผมคนใดที่มีจิตใจศรัทธานะครับ ร่วมสร้างร่วมบุญสร้างน้ำทำบุญร่วมกันครับเนาะสร้างกำแพงวัดนะครับ